เปิดฉากมหกรรมยานยนต์ครั้งใหญ่ปลายปีอย่าง Motor Expo สองพันยี่สิบห้า เพิ่งเริ่มวันแรก ค่ายรถทุกค่ายก็ใส่กันยับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ราคาดี เพิ่มรุ่นย่อยราคาพิเศษ และแคมเปญเดือดๆทั้งงาน ก็ถือว่างานมหกรรมยานยนต์ครั้งใหญ่ปลายปี สองพันยี่สิบห้า ของประเทศไทยอย่าง Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ได้เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งรถยนต์แต่ละค่ายก็ขนทัพรถรุ่นเด็ดในแบรนด์ของตัวเองมาเปิดตัวมากมายนะครับ และในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้า ปีนี้ก็ค่อนข้างดุเดือดกว่าทุกปี พร้อมกลเม็ดและแคมเปญใหม่ๆมากมายนะครับ ซึ่งจะมีบูธไหนและรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับขอเริ่มที่แบรนด์แรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ Geely ซึ่งในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ทาง Geely ก็เปิดตัวพร้อมราคารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่อย่างเป็นทางการนั่นก็คือ Geely อี เอ็กซ์ สอง ซึ่งถึงแม้ Geely ไม่มีโรงงานที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ แต่เปิดราคามาแบบนี้คู่แข่งมีหลังหักกันบ้าง โดยราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่แคมเปญพิเศษสำหรับ สองพัน คันแรก ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึงรุ่นท็อปในราคาที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เรียกได้ว่ารุ่นเริ่มต้นนะครับ สี่แสน มีทอนกันแล้ว โดยทาง Geely นะครับยังรับประกันคุณภาพตัวรถนาน หก ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่นาน แปด ปีหรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน แปด ปี โดยตัวเริ่มต้นนะครับมากับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวพละกำลัง หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ สามสิบเก้าจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สิบเอ็ด วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี รองรับการชาร์จกระแสสลับนะครับอยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ และการชาร์จกระแสตรงที่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน ยี่สิบห้า นาที ส่วน Geely Galaxy อี เอ็กซ์ สอง รุ่น Max นะครับ สเปคด้านขุมพลังก็จะเหมือนกับรุ่น Pro แต่มีออปชันอื่นๆเสริมเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้ว ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ เบาะที่นั่งคนขับปรับไฟฟ้า ระบบค้นหาและสั่งงานรถยนต์ผ่านสมาร์ทโฟน Wireless Charger ตำแหน่งลำโพงที่เพิ่มขึ้น ไฟ Ambient Light และระบบขับขี่อัจฉริยะที่เพิ่มขึ้น ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับการจ่ายที่เพิ่มขึ้นประมาณ สามหมื่น และด้วยการเปิดราคามาแบบนี้ ทางคู่แข่งก็อาจจะมีแคมเปญพิเศษในเรื่องของราคาเพื่อมางัดกับ Geely อี เอ็กซ์ สอง รุ่นนี้ก็เป็นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wuling Bingo Ora Good Cat จี เอ ซี Aion ยู ที เอ็ม จี โฟร์ Electric หรือแม้กระทั่ง byd Dolphin ส่วนฉางอานลูมินนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังเป็นกระแสหรือว่าเป็นเทรนด์แฟชั่นอยู่หรือเปล่า และอีกหนึ่งจุดเด่นของรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Geely นะครับ นั่นก็คือคุณภาพวัสดุและงานประกอบรวมถึงการจูนเสียงลำโพงในระบบความบันเทิงที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ อีกหนึ่งค่ายรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือฉางอาน โดยในงาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ทางฉางอานได้เปิดตัว Deepal เอส ศูนย์ ห้า รุ่นย่อยใหม่ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ นั่นก็คือ Deepal เอส ศูนย์ ห้า บี อี วี Max Long Range ที่มาพร้อมการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่นาน แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แปด ปี ประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปี Home Charger พร้อมติดตั้ง สิ่งที่เพิ่มขึ้นนะครับ นั่นก็คือการเพิ่มขนาดแบตเตอรี่จาก ห้าสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ เป็น หกสิบแปดจุดแปดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงเลยทีเดียว ทำให้การวิ่งระยะไกลขึ้นนะครับ จาก สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ เป็น ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี มอเตอร์ไฟฟ้าที่พละกำลังมากขึ้นนะครับ จาก สองร้อยสามสิบแปด แรงม้า เป็น สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงร้อย ได้ใน หกจุดสี่แปด วินาที และให้ล้ออลลอยมาถึง ยี่สิบ นิ้ว ซึ่งราคาก็สูงกว่ารุ่นอื่นๆ พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ โดยราคารุ่นนี้อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึงทางฉางอานนะครับ ยังเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นในกลุ่มพรีเมียมนั่นก็คือ Avatr ศูนย์เจ็ด โดยมาถึง สอง รุ่นย่อยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับสเปคจีนแล้วนะครับ นั่นก็คือรุ่นรองท็อปและรุ่นท็อปสุดนั่นเอง โดย Avatr ศูนย์เจ็ด Max รุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังที่จำหน่ายในไทยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และ Avatr ศูนย์เจ็ด Ultra ขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยแพ็กเกจของ Avatr นะครับ จะเป็นการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร การรับประกันแบตเตอรี่นาน แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร โดยขุมพลังในรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง สามร้อยสามสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ความจุ แปดสิบสองจุดหนึ่งหก กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงร้อย ได้ใน หกจุดแปด วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนมอเตอร์คู่นะครับ ก็จะมากับมอเตอร์พละกำลัง ห้าร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ความจุเท่ากันนะครับ ที่ แปดสิบสองจุดหนึ่งหก กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงร้อย ได้ที่ สามจุดเก้า วินาที และความเร็วสูงสุดที่ สองร้อย กิโลเมตร โดยทั้งสองรุ่นนะครับ รองรับการชาร์จ ดี ซี สูงสุดที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ เท่ากับสเปคจีน โดยความแตกต่างนะครับ เราก็ได้ทำการเปรียบเทียบไว้แล้วที่ อี พี ก่อนหน้า และเท่าที่ดู feedback นะครับ ก็เหมือนจะราคาสูงกว่าคู่แข่งพอสมควร ฝั่งเจ้าตลาดอย่าง byd นะครับ ก็มี Motor Expo Campaign ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ มีการลดราคา byd Dolphin และ byd Atto ทรี แล้วนะครับ และ Line Up รุ่นอื่นๆ ที่ทำการลดเพิ่มในงาน Motor Expo ก็จะมี byd im6 นะครับ ที่ตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนส สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท byd Seal นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไปจนถึง byd Sealion เซเว่น นะครับ เริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ซึ่งอีกหนึ่งบัตรเด็ดของ byd นะครับ ตอนนี้ก็มีการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานแล้ว ไม่แน่ใจว่าเฉพาะ byd Atto ทรี และ byd Dolphin หรือเปล่านะครับ ที่ฟรี ส่วนรุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะต้องซื้อเพิ่มในราคา ห้าพัน บาท และแบรนด์ Denza อาจจะต้องซื้อเพิ่มในราคา หนึ่งหมื่น บาท ส่วน Denza นะครับก็มีการปรับราคา เอ็ม พี วี Denza ดี ไนน์ โดยมอบส่วนลดสูงสุดถึง สองแสน บาท ซึ่งรุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาจะเหลือ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่นท็อปราคาจะอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ฝั่งของ Omoda and jaecoo นะครับ งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นี้ ทาง Omoda and jaecoo ได้นำตัวบัคมาโชว์อีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ นั่นก็คือ Omoda โฟร์ รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดของ Omoda ปรับราคา jaecoo หก EV โดยสนนราคารุ่นเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้เหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไปจนถึง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมการมาของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่อย่าง jaecoo หก ที EV นะครับ โดยเปิดตัวมา หนึ่ง รุ่นนั่นก็คือรุ่น Long Range All Wheel Drive สนนราคาที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท พร้อมการรับประกันคุณภาพตัวรถ warranty นาน แปด ปีหรือ สองแสน กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่แรงดันสูง แปด ปีหรือ สองแสน กิโลเมตร และรับประกันมอเตอร์ขับเคลื่อนนาน แปด ปีหรือ สองแสน กิโลเมตร ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะมีมิติตัวถังใหญ่กว่า jaecoo หก EV ในทุกด้านนะครับ แต่ระยะฐานล้อจะเท่ากับ jaecoo หก EV ซึ่งขุมพลังและสมรรถนะนะครับจะมากับมอเตอร์คู่พละกำลังรวม สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อ จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ หกสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ที่ หกจุดห้า วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งนะครับที่ สี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ รองรับการชาร์จ เอ ซี ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ และ ดี ซี Fast Charge นะครับอยู่ที่ แปดสิบห้า กิโลวัตต์ พร้อม วี ทู แอล สูงสุด สามจุดสาม กิโลวัตต์ มาที่ฝั่งรถยนต์ไฟฟ้ายุโรปกันบ้างนะครับ โดยบูธของ Mercedes-Benz ปีนี้ก็มากับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่อย่าง ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ Plus EV with อี คิว Technology ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นประกอบไทยของ Mercedes-Benz โดยทาง Mercedes-Benz นะครับมาพร้อมการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน สาม ปีไม่จำกัดระยะทาง และการรับประกันแบตเตอรี่แรงดันสูงนาน สิบ ปีหรือ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร โดยรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับก็มีไฮไลท์เด่นๆมากมาย นั่นก็คือเรื่องของแพลตฟอร์มแรงดันไฟฟ้า แปดร้อย โวลต์ และการติดตั้งเกียร์แบบ two speed ซึ่งเราเคยพูดถึงเทคโนโลยีนี้ในรถยนต์ไฟฟ้าของ Porsche และ Audi รวมถึงแบรนด์ไฮเปอร์คาร์อย่าง Rimac แล้วนะครับ ระบบอินเวอร์เตอร์ซิลิคอนคาร์ไบด์โดยขุมพลังนะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวพละกำลัง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิด สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ แปดสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ใน หกจุดเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งสูงถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งระยะทางการวิ่งของ Mercedes-Benz นะครับ ก็ใกล้เคียงกับความจริงค่อนข้างมาก ส่วนเรื่องการชาร์จนะครับ รองรับการชาร์จ เอ ซี สูงสุดที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ดี ซี Fast Charge รองรับที่ สามร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ ชาร์จ สิบ นาทีนะครับ เคลมว่าวิ่งได้ถึง สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรเลยทีเดียว ฝั่งของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ก็มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า suv รุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ แอล ซี ไอ หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ xDrive สี่สิบห้า M Sport โดยมาพร้อมแพ็กเกจ บี เอส ไอ ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประกันตัวรถนาน สี่ ปีไม่จำกัดระยะทาง การรับประกันแบตเตอรี่แรงดันสูงนาน แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร โดยสามารถซื้อ บี เอส ไอ เพิ่มได้นะครับ โดยเพิ่ม warranty ประกันตัวรถนานสูงสุดถึง หก ปีไม่จำกัดระยะทาง และค่าบำรุงรักษา บี เอส ไอ นาน หก ปีไม่จำกัดระยะทางเช่นเดียวกัน ส่วนขุมพลังนะครับสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ xDrive สี่สิบห้า M Sport มากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ พละกำลังรวม สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ หนึ่งร้อยจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เคลมอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ใน ห้าจุดหนึ่ง วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ หกร้อยสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี โดย บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ ซี ไอ หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ xDrive สี่สิบห้า M Sport รุ่นนี้นะครับ สนนราคาอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฝั่งของ Mini Cooper นะครับ ก็มีการเปิดตัว Mini Cooper Aceman เอส อี รุ่นย่อยใหม่ที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ โดยสนนราคาที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งมาพร้อม เอ็ม เอส ไอ Standard โดยเป็นการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน สี่ ปีไม่จำกัดระยะทาง การบำรุงรักษานาน สี่ ปีไม่จำกัดระยะทาง และการรับประกันแบตเตอรี่แรงดันสูงนาน แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร โดยขุมพลังนะครับมากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ ห้าสิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหน้า สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ใน เจ็ดจุดหนึ่ง วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ สี่ร้อยห้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ รองรับการชาร์จ เอ ซี ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ ดี ซี Fast Charge สูงสุดที่ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์ ชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน สามสิบเอ็ด นาที ฝั่งของขุมพลัง e-Power อย่าง Nissan นะครับ ก็มีการเปิดตัวพร้อมราคา Nissan X-Trail e-Power e-Force ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ด้วยราคาที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมการรับประกันคุณภาพจาก Nissan ประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน ห้า ปี หรือ หนึ่ง แสนห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันระบบไฟฟ้า e-power นาน ห้า ปี และการรับประกันแบตเตอรี่นาน สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดขายของ Nissan X-Trail e-Power e-Force รุ่นนี้นะครับ ซึ่งไฮไลท์เด่นๆของ Nissan รุ่นนี้ก็มีอยู่มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขุมพลัง e-Power ของ Nissan ตอนนี้นะครับ รวมถึงที่ติดตั้งใน Nissan X-Trail จะเป็นขุมพลัง e-Power Generation สาม แล้วนะครับ โดยมีการพัฒนาในจุดต่างๆ ทั้งเรื่องของการใช้พลังงานและความร้อน ซึ่งนำเทคนิค Cold Spray มาใช้ในการสร้างบ่าวาล์วซึ่งจะประหยัดพลังงานกว่าเดิม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดเสียงให้เงียบกว่าเดิมนะครับ ถึง ห้าจุดหก เดซิเบล ในเครื่องยนต์เบนซินรหัส เค อาร์ หนึ่งห้า ดี ดี ที สาม สูบ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร จับคู่กับเทอร์โบพละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ทำหน้าที่ปั่นไฟไปยังแบตเตอรี่ เพื่อจ่ายพลังงานให้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนตัวรถ ระบบส่งกำลังนะครับ เป็นแบบ five in one โดยเป็นมอเตอร์คู่นะครับ ซึ่งตัวแรกมีพละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยสาม แรงม้า แรงบิด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร และมอเตอร์ตัวที่สองนะครับ พละกำลังถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตร ซึ่งเทคโนโลยี e-Force นะครับ ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าของนิสสันในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทุกรุ่น และนี่ก็เป็นเพียงน้ำจิ้มเล็กน้อยนะครับสำหรับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งยิ่งใหญ่ปลายปีอย่าง Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ซึ่งอีกหลายๆบูธหลายๆแบรนด์นะครับ ก็น่าจะมีการโชว์ไม้เด็ดกันอย่างดุเดือดเลือดสาดหลังจากนี้แน่นอน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND